เรียกได้ว่ากลายเป็นที่วิจารณ์เป็นอย่างมาก หลังเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ทราเวลได้แชร์คลิปที่มีหญิงสาวรายหนึ่งเข้ามาทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และได้มีปัญหากับพนักงานจนกลายเป็นคลิปวิดีโอดังกล่าว ซึ่งทางเพจก็ได้ระบุแคปชั่นประมาณว่า น้องพนักงานอดทนอดกลั้นดีมาก ขอชื่นชม เรื่องมีอยู่ว่าลูกค้าไม่เชื่อว่าร้านอาหารทอดไข่ดาวที่เป็นไข่เป็ดให้เธอตามที่เมนูแจ้ง พนักงานยืนยันว่าอาหารถูกต้อง และไข่ดาวเป็นไข่เป็ดจริงๆ ลูกค้าไม่เชื่อมีท่าทีที่ไม่พอใจ ท้ายสุดก่อให้เกิดมิติใหม่ของการมอบบัตรเครดิตให้พนักงานเพื่อชำระค่าอาหารดังวิดีโอ ยอมใจพนักงานเสิร์ฟคนนี้จริงๆ ปล.อยากฝากเรื่องนี้ให้กับทุกคนที่ใช้บริการร้านอาหาร พนักงานบริการเหล่านี้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้บริการพวกเรา หลายๆ ครั้งเขาต้องเจอในเรื่องที่เขาหรือใครก็ตามไม่ควรจะต้องเจอ และต้องทนในสิ่งที่เขาไม่ควรจะต้องทน เพราะเราทุกคนเป็นคนเหมือนกัน เมื่อโพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ลงไปทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากถึงลูกค้าสาวรายดังกล่าว ว่าไม่ควรกระทำเช่นนี้